EFM on TV. ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
มันคงไม่ใช่หรอก
มั่วนิ่มแล้ว
กลับมาแล้วครับ หลายคนยังไม่ค่อยชินกับเวลาจริงๆ
ค่ะ
แล้วเราเองด้วยนะ มองเวลาไปแล้ว เอ๊ะนาฬิกาเสียหรือเปล่าทำไมเพิ่งทุ่มครึ่งอะไรอย่างนี้
งงๆเอ๊ะ นั่นน่ะสิเราขึ้นมาตรงนี้ได้ยังไงนะคะแต่ก่อนอื่นจะเล่าข่าวคุณเอมมี่อมรวรรณนะคะอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเดือนนี้เดือนกรกฎาคมแล้วแสดงว่าเมื่อเดือนที่แล้วมิถุนายนมีการประกาศผล
ครับ
EFM Award ไปแล้วแน่นอน
ถูกต้องนะฮะก่อนที่เราจะเชิญชวนให้มาร่วมโหวตกันใหม่สำหรับ
ค่ะ
EFM Awards ประจำเดือนนี้นะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าเดือนที่ผ่านมามิถุนายน หลังจากกระหน่ำโหวตกันไปนะครับเสียงของพวกเรานะครับทำให้ใครได้รับรางวัลยอดนิยมในแต่ละประเภทกันไปบ้าง
ค่ะ
เริ่มต้นที่ดารายอดนิยมก่อนเลยยินดีด้วยนะฮะ อันดับหนึ่งมาเลยคุณแพนเค้กเขมนิจจากละครเรื่อง
ปีกมงกุฎวายฉันดูจ้ายินดีด้วยน้องแพนนะคะละครยอดนิยมค่ะ
ปีกมงกุฎ ยินดีด้วยนะจ๊ะแล้วก็มาเลยละครยอดนิยมปีกมงกุฎเหมือนกันจ้า
ยินดีด้วยสนุกจริงๆนะคะภาพยนตร์ยอดนิยมค่ะตกเป็นของตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคยุทธหัตถีนั่นเองนะคะนั่นคือภาคที่ 5ค่ะ
ก็ปลาบปลื้ม นะฮะ ใช่แล้ว ครับผมนะครับเหลืออีกหนึ่งประเภทของเราครับเพลงยอดนิยมครับ
เพลงยอดนิยม
ความรักสวยงามเสมอ
จากแกงส้มธนทัศน์หรือแกงส้มเดอะ
ใช่
Star นั่นเองค่ะ
ถูกเลยนะฮะนี่คือ4รางวัลซึ่งเดี๋ยวคงจะมีบรรยากาศของการนำรางวัลไปมอบให้แก่แต่ละคนในแต่ละสาขากันด้วยแต่ว่าตอนนี้ครับเริ่มต้นเดือนใหม่พร้อมกับสัปดาห์ใหม่นะฮะเราสามารถเริ่มต้นโหวตกันได้สำหรับ EFM Awards เข้าไปที่ efm.fm นะครับทางเว็บไซต์แล้วก็โหวตเลยเต็มที่รักใครชอบใครในแต่ละประเภทนะฮะเราจะเก็บรวบรวมคะแนนกันนะครับในตลอด1สัปดาห์นี้หลังจากนั้นจะเอา Top 5 มาแล้วก็เริ่มต้นโหวตแบ่งเป็นประเภทแต่ละประเภทเนี่ยเหลือแค่5อันดับเท่านั้นในสัปดาห์ต่อไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ฟรีสไตล์เต็มที่ครับผม
ถูกต้องค่ะรักใครเชียร์ใครก็เข้าไปเลย ถูกต้องค่ะอ่ะมาเมาส์มอยกันต่อสิพี่อั๋นขาหนึ่งข่าวหนึ่งสาวที่มีข่าวเฉามากที่สุดในช่วงปีที่แล้วคงหนีไม่พ้นผู้หญิงคนนี้
ครับเอมี่อมรวัน
เอมมี่อมรวรรณ
หรือว่าที่เมื่อก่อนเราจะเรียกกันว่าเอมี่แม็กซิม
เอแม็กซิม
นะฮะสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้เธอโดดเด่นขึ้นมามากๆเลยนอกเหนือจากข่าวกับฮาเวิร์ดหวังในตอนนั้นก็คือนม
ค่ะ นม หน้าอกนั่นแหละในเห็นเธออัพรูปใน IG ของตัวเองนี่นะคะเขาบอกว่าตอนนี้วาง plan จะไป up size หน้าอกเพิ่มขึ้นจาก700 ซีซีเป็น800 ซีซีก็เท่ากับว่าวัดรอบๆแล้วเนี่ยประมาณ70นิ้วนั่นเอง
ไม่นะเท่าที่พี่ทราบอะตอนนี้เขาเลือกอยู่ก่อนหน้านี้เขาเลือกว่าเขาจะ
ค่ะ
up เป็น 700 หรือ 800คือตอนนี้ไม่ถึงแต่ว่าจะไป
7 หรือ 8
up ระหว่าง700กับ800 แล้วเขาก็เลยไปปรึกษากับฮาเวิร์ดหวัง
ตอนนี้เธออยู่
ซึ่งแสดงว่าก็แฟนเขาคง approve อะอยากให้ทำนะครับแล้วฮาเวิร์ดหวังเนี่ยไปหารูปมาให้เลยนะว่า
หา reference มาให้
ทำเสร็จแล้ว700ซีซีนมเป็นแบบนี้ทำเสร็จแล้ว800ซีซีเป็นแบบนี้
โอหลังจากที่เธอโพสต์รูปนี้ลงใน IG พี่อันค่ะกระแส ด่ามีเยอะมากอย่างอาจารย์ดร.เสรี
ครับผม
ก็ออกมาด่าออกมาคอมเมนต์เธอหรืออย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณเอมมี่ออกมาโต้เถียงเลยว่าหน้าอกที่หนูโพสต์วันนั้นเนี่ยไม่ใช่ของหนูค่ะเป็น
ใช่ครับ
reference ที่ฮาร์วาร์ดหวังเอามาให้ดูเฉยๆว่า700กับ800 ซีซีต่างกันยังไง
แต่ผมเชื่อว่าไปถามอาจารย์เสรีอาจารย์เสรีคงด่าเหมือนเดิมอะ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเนื้อหาไม่เปลี่ยน นะครับสรุปคือนางบอกว่านั่นไม่ใช่นมหนูแต่ในไม่ช้าก็จะเป็นนมหนูแล้วค่ะเพราะว่าหนูตัดสินใจอย่างชัดเจนแน่นอนแล้วว่าไหนๆเสียเงินทั้งทีนมก็นมเราเจ็บก็เจ็บเราเงินก็เงินเราทำเต็มที่เอาใหญ่สุด800
อืม อืม
ซีซีไปเลยกลัวไม่คุ้ม
เขาบอกว่าเป็นใบสั่งจากคุณฮาเวิร์ดหวัง
ว่ากันไป
เขาบอกว่าไม่รู้ว่าฮาเวิร์ดหวังจะสั่งจริงหรือเปล่านะคะอีกหนึ่งประเด็นก็ยังมีอีกว่าว่า
แล้วก็มีลงท้ายอย่างนี้ด้วยนะบอกว่า จะทำให้ฮาเวิร์ดหวังรักผัว
อูตาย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 เดี๋ยว
เขาเขียนจริงๆเขาเขียนว่ารักผัว
อะไรกัน เขียนอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยโหดไปโหดไปคน
อันนี้พี่ไม่ได้พูดเองนี่พี่ไม่ได้พูดเองนะ
follow คุณเยอะนะ ใจเย็นๆคุณ follow คุณเยอะนะฮะ
ก็เขาบอกว่าเขาแรงแต่ไม่เลวไง
โอเคซิงเกิลของเธอฉันฟังแล้วดีเขาบอกว่าฮาเวิร์ดหวังเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเกิดในวันที่8สิงหาคมที่ใกล้จะถึงเนี่ยค่ะเขาเลยเดากันว่าอาจจะ
<laughs>
up size เป็นของขวัญวันเกิดให้ฮาเวิร์ด
No comment เป็นอันว่าไปฟังนางแล้วกันปะ
เพราะว่าเอมมี่หน้าอกเล็กลงค่ะผอมลง
มันเล็กลงแค่ไหน
นิดนึงอะค่ะเสื้อผ้าหลวม ก็เลยไปทำเพิ่มดีกว่าเพื่อความมั่นใจในตัวเอง
จะไปทำวันไหน
วันที่5ค่ะ ก็เจ็บก็ไม่เป็นไรอะไรทนก็ รักผัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรมากก็ผัวให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆแล้ววันเกิดเขาด้วยไงคะ ไม่รู้จะเตรียมของขวัญอะไรให้เขาเพราะเขามีหมดแล้ว ก็เตรียมวันนี้แล้วกัน อันนี้ก็แพงนะ150,000
อันนี้คือตั้งใจแล้ว
ถูกต้องค่ะ แล้วเขาชอบด้วยเขาเป็นคนหาไซส์เอง
อย่างนี้ต้องบินไปมอบของขวัญที่นู่นไหม
ถูกค่ะวันที่6บินแล้วค่ะทำ5 กรกฎาคมแต่ว่าบิน6 สิงหา
ฟื้นตัวอีกแป๊บนึง
ฟื้นตัวประมาณ1 อาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวจะรีบ ถ่ายเซ็กซี่เลยค่ะ ไม่ได้ถ่ายนานแล้ว happy ทุกอย่างค่ะ
ก็คือยังติดต่อ
ทุกวันค่ะต้องฮาเวิร์ดจะต้อง video call ประมาณ1 ชั่วโมง 4-5 ครั้งค่ะ
เป็นไงเชื่อยังว่าฉันไม่ได้เต้าข่าวขึ้นมาเองนางพูดแต่ปากเต็มคำใส่ไม้ป่ะรักผัวเนี่ย
คือไม่มีอะไรมากก็รักผัวผัวให้ทำเงี้ย
เขาบอกว่าเขามีทุกอย่างแล้วไม่รู้จะให้อะไรก็ให้นี่ไอ้นี่แล้วกัน
แกเป็นแบบตัวอย่างที่ดีของเยาวชนจริงๆหลายๆคนมองคุณเป็นไอดอลไงแต่บางทีต้องระวังคำพูดนิดนึงนะของพวกนี้มันละเอียดอ่อนอะ อันนี้พีคเหมือนกัน
คือพูดตรงๆนะ นางก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหรือป่ะ
ใช่ก็ไม่ทำอะไรผิดแต่แค่พฤติกรรมนิดเดียวเอง
อย่างที่ผิดอย่างหนึ่งคือก็มีคนเอาไมค์ไปจ่อปาก ให้คนที่มีความคิดแบบนี้พูด และสิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ มันดันมีคนที่ไม่รู้เหรอว่าได้ยินสิ่งแบบนี้แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำตาม หนูดูแล้วหนูรู้สึกมันเป็นเรื่องน่าชื่นชมนี่หนูแบบว่า
อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของคนดูเลยนะอันนี้เราไม่เสี้ยมใครเราก็ไม่บอกว่าคุณเอมี่ผิดเราก็ไม่บอกว่าเชิดชูให้พวกคุณทำตามแต่แค่รู้สึกว่า
คือ
มันไม่ควรปะ
ในมุมหนึ่งนะฮะมันก็มีไมค์ของ EFM on TV ไปเดี๋ยวก็จะมีคนบอกว่าอ้าวว่าเขาแกก็ทำรายการนี้อยู่นี่ไงถึงต้องพูดไงว่า เอาไปจ่อปากแล้วมาบอกว่ามันไม่ควรนะ อยากทำก็ทำตามสมควรแต่ไม่ใช่ออกมาบอกว่าอ๋อเนี่ยทำให้ผัวอย่างเงี้ย
เอาจริงๆนางให้สัมภาษณ์น้องว่านางคงไม่ได้คิดอะไรหรอกนะเอาขำพูดจาเป็นตัวเองแค่นั้นเองนางคงไม่ได้คิดอะไรในการพูดออกไปแต่ละคำอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
เอาเป็นว่าตั้งสติ <laughs> ในการดูรับชมดีกว่ามีวิจารณญาณดีกว่า
ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าใครก็ตามพูดแล้วไม่มีสติอย่างน้อยเราต้องฟังเราต้องมีสตินะ
<laughs> ใช่
จริงๆเข้าใจฮะ
ทุกวันนี้หนูก็ไม่ค่อยมีสตินะพยายามประคองอยู่
ขอให้ฟังเราก็เสพถือว่ามันเป็น entertainment แล้วคิดซะว่ามันเป็นเรื่องตลกดีที่มีคนคิดและทำแบบนี้นะครับซึ่งมันก็มีอยู่จริงๆในโลกเช่นนี้เมื่อสักครู่
ค่ะ
นะครับว่ากันไปนะครับ
อันนี้ก็ขำไม่แพ้กันนะ
อันนั้นคือเรื่องความคิดนะแต่โดยส่วนตัวไม่ได้บอกว่านางเป็นคนไม่ดีเข้าใจป่ะแต่สิ่งที่นางพูดไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีครับ
ใหม่เรื่องหนึ่งอันนี้ก็ขำเหมือนกันคุณผู้ชมคะคุณเจมี่บูเฮอร์เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเธอฮอตร้อนแรงบนพรมแดง
หนูออกเสียงผิดนะจ๊ะ
ต้องเรียกออกเสียงว่า
หนูพูดว่าเจมี่บู เฮ้ย
อันนั้นออกการถอนหายใจ
จริงๆเจมี่บูเฮ้ย
บูเฮอร์นะคะคือเรียกกระแสฮือฮาเธอกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เธอหายไปจากวงการนี้นานมากก่อนหน้านี้แหวกก้นโชว์เว้า แล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะเดินมาบนพรมแดงด้วยการโชว์ขาเนียนเรียบรวมถึงขนที่ไม่มีเลยเลยได้ฉายาว่าเจมี่แว็กเนียน
เอาจริงๆเขาก็ต้องแว็กเนียนนะอันนี้ก็แบบว่าสงสัยเหมือนกันคือไม่มีแบบว่าตุ่มๆอะไรไม่มีผื่นด้วย
ไม่มีเขาแว็กไง
ก็แสดงว่าแว็กมาพักหนึ่ง
พักใหญ่ๆเลยเหมือนกันนะฮะ
นะฮะอ่ะก็ว่ากันไปนะครับก็ในที่สุดครับทนกระแสไม่ไหวนะครับเพราะว่าทุกสื่อก็ลุมต่อว่าพูดง่ายๆคือถ้าใช้คำจริงก็คือเหมือนลุมประนามกันแบบนั้นเลยว่ามันไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่เจมี่ออกมาพูดอย่างเขาบอกว่าโดยส่วนตัวเขาเนี่ยนะเขาบอกว่าไม่ได้คิดว่าโป๊อะไรนะแต่อยากให้คนอื่นที่มองเขาเนี่ยมองว่าเขาเป็นผู้หญิงเซ็กซี่คนหนึ่ง
คือจริงๆแล้วใส่ปิดมิดหมดเลยก็ยังเซ็กซี่ได้นะถ้าคนนั้นมันแบบเซ็กซี่อ่ะ คือแบบคุณลองดู sexy star อัมพัชราภาก็ไม่ต้องแหวกขนาดนี้ จริงไหมไม่เคยหรือแบบในแต่ละยุคเพน ใครคริสติน่าอากีล่าก็ไม่เห็นต้องเปิดอะไร
นะ sexy star นะพี่ต่ายเพ็ญพักเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเซ็กซี่อยู่นะ
ถูกซึ่งเขาเซ็กซี่โดยที่เขาไม่ต้องอะไรนะ
ใช่ไปเดินพรมแดงก็ไม่ได้แหวกเว้าขนาดนั้นเหมือนกัน
นั่นนะสิก็ว่ากันไปแต่ในที่สุดก็ออกมาขอโทษกันแล้วนะครับลองไปฟังเสียงจากเจมี่บูเฮอร์ดีกว่า
เจมี่แว็กเนียนจ้ะ
จ้ะ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอโทษนะคะประชาชนทุกคนนะคะ ตลอดจนถึงผู้ใหญ่ทุกคนแล้วก็ทุกคนที่มาคอมเมนต์นะคะก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะที่ เป็นต้นเหตุให้มีภาพ ที่ไม่เหมาะสมออกไปนะคะเจมี่ก็รู้สึก เสียใจนะคะเสียใจมากที่ บางทีภาพมันดูโป๊ไปหน่อยนึงค่ะทำใจมาอยู่แล้วนะคะว่าต้องมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โดยส่วนตัวหลังจากที่ออกจากงานเมื่อคืนนี้นะคะจนกลับถึงบ้านแล้วก็เมื่อเช้านี้นะคะ ได้เห็นภาพของตัวเองนะคะภาพที่แบบเหมือนช้อนขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะก็รู้สึก แวบแรกที่เห็นเลยก็รู้สึกเลยว่ามันแรงนะคะรู้สึกว่ามันโป๊มาก โป๊มากๆเลยนะคะ จุดขายของชุดนี้ก็คือขาพูดกันตรงๆเลยนะคะ ขาด้านขวาที่ผ่าขึ้นมานะคะทำให้เห็นว่าขาเรียวเล็กผอมอย่างเงี้ยนะคะ เรียกงานเรียกกระแส คือเจมี่ไม่ได้มองไปไกลถึงตรงนั้นนะคะ ว่าเอ๊ะผลตอบรับมันจะเป็นยังไง เราเป็นคนทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องโฟกัสอยู่ที่หน้าที่ของเรา ตรงนี้หน้ากล้องตรงนี้เราต้องทำให้ดีที่สุด ผลจะเป็นยังไงมันอยู่ที่คนอื่นๆนะคะ อยู่ที่กระแสอยู่ที่คนอื่นๆ เจมี่ขอเป็นความผิดของเจมี่เองดีกว่านะคะ ถ้าจะเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นเราเป็นคนที่ present เพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดมาอยู่ที่เราดีกว่า ถามว่าชุดเนี่ยมันก็มีช่วยๆกันเลือกอยู่แล้ว ก็คงจะไม่แบบ คงจะไม่ แบบขนาดเนี้ย เป็นเรื่องที่เหมือนกับคุยกันวงในอะไรเงี้ยว่าคนที่ดูแรงๆอ่ะจริงๆแล้วโอ้โห ไม่มีอะไรแต่คนที่ว่าเรียบร้อยอาจจะแบบว่าโอ้เปรี้ยวนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ได้มีจงใจกัดใครอะค่ะตลก
แล้วโอเคไหมคะกับฉายานี้
ไม่โอเคหรอกค่ะพี่ไม่โอเคหรอกค่ะ
อืม
ครับผมเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจนะเขาว่าจะโชว์ขาเฉยๆแต่ว่าพอเดินเข้าไปในงานแล้วมันก็ชุดมันเอียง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 มา
เออก็เหมือนเวลาเกาะอกหลุดใช่ป่ะไม่รู้ตัวก็เหมือนกันหรือเปล่าแต่เกิดถ้าโชว์ขามันก็ควรจะเบี่ยงอยู่ข้างไง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ในความเป็นจริงมันน่าจะพอรู้อยู่แล้วว่ามันเสี่ยงที่จะเอียงอ่ะ
เออ เออ
จริงไหมนะแต่สรุปน้องขอโทษจ้ะจบก็หวังว่าคงจะไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้อีกนะครับแล้วก็วิธีการเรียกร้องความสนใจแบบนี้ผมเชื่อว่ามันได้แค่ครั้งสองครั้งแล้วก็ไม่ได้ความสนใจในแง่บวกเท่าไหร่
ค่ะ ทีมงานของเราถึงขั้นพูดมาเลยนะพี่อั๋นบอกว่าถ้าต่อไปนี้เดินพรมแดงแล้วอยากเรียกร้องความสนใจถ้าคุณเจมี่มาถึงขั้นนี้แล้วคนต่อไปจะไปขั้นไหนต่อ
คงจะตีลังกาเอาหัวไถเข้ามาเลยก็แล้วกันผมคิดว่า
คือมันสุดทางโอ้โหอย่าว่าแต่หัวถ่ายเพิ่งเห็นรูปคุณเอมมี่ที่ตีลังกาถ่ายรูปอ่ะให้โชว์
คือนางลงไปคลานอย่างนี้แล้วคุณผู้ชม
เนินนมอ่ะ คือคุณเจมี่มาแย่งซีนไปแล้วนาทีนั้นไง
อยู่บนพื้น คือถ้าไม่ไปขนาดนั้นก็คงไม่รู้จะทำไงแล้วในชั่วโมงนั้น
จะไปเบอร์ไหนอีก
ถูก
<laughs> ต้องติดตามพรมแดงงานหน้าค่ะ
ทั้งหมดทั้งปวงผมคิดว่าถ้าคุณอยู่ในวงการบันเทิงแล้วอยู่ได้นานจริงๆนะคุณต้องไม่ใช่วิธีการสร้างกระแสคุณต้องสร้างผลงานจ้ะ
ค่ะ เอาสร้างผลงานดีกว่า
ถูกนะฮะผลงานล่าสุดของเหล่านี้คืออะไรคิดไม่ออกนะครับ
ผลงานล่าสุดก็ดีไซน์ชุดใหม่ไง
อ๋อใช่ใช่ใช่40,000นะจ๊ะชุดนั้นอ่ะ
ว่าไป
<laughs> พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายกับ
ค่ะ
EFM on TV ครับ
ปฏิทินบันเทิง e-calendar
เวลา 10 นาฬิกาธนาคารชื่อดังเปิดตัวโครงการเพื่อสังคม มุ่งเน้นช่วยเหลือและป้องกันความสูญเสียที่เกิดจากอุบัติเหตุบนท้องถนน พบอาร์ตพศุตม์ บอยพิษณุ และแจ็คเมทัศน์ ณ วิกตอรี่พอยต์อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีร่วมเก็บภาพเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องแผลเก่า พบกันนภัสและแก้มวิชญานี ณ RCA Studio เวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีงาน Wedding Fair พบแฟชั่นโชว์จากพิงกี้สาวิกา ขวัญอุสามณี น้ำฝนพัชริน และเชียร์ที่คำพร ณ อีเวนต์ฮอลล์ชั้น G ศูนย์การค้าเดอะมอลล์บางกะปิ
EFM on TV.